เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมก็เตรียมตัวพากย์รายการ พับ จี Thailand Open นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสทำคลิปก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดูกันบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้ครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นช่วงของเอ่อใกล้จะปิดฤดูกาลนะครับ ของแต่ละลีกฟุตบอลนะครับ โดยเฉพาะในยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทาง อี เอ FIFA นะครับ ก็จะมีการจัดโหวต Team of the Season นะครับ โดยที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมโหวตได้ด้วยนะ ที่เว็บไซต์ของ อี เอ เกม ดอท ฟีฟ่า นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นการโหวตของ FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าใน FIFA Online สี่ ที่เราเล่นกันนะครับ จะอ้างอิงนะฮะ stat แล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยมาจาก FIFA ภาคหลักตรงนี้นี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากมีส่วนร่วมก็ลองได้นะครับผมเผื่ออยากโหวตตัวนู้นตัวนี้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมีประกาศออกมาแล้วนะ สองลีกด้วยกันนะครับ นั่นก็คือพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ลาลิก้านะครับ ยังขาดอิตาลีนะครับ ยังขาดบุนเดสลีกา แล้วก็ยังขาดลีกเอิงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพามาเกริ่นกันก่อนทั้งสองลีกที่ให้เปิดมาแล้วแล้วกันนะครับ ก็จะขออนุญาตนะฮะใช้เพจของอาจารย์แบงค์กิ๊กไนท์นะครับ ที่มีทำไว้นะครับ ผมว่ามีใครบ้างนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับ โดยหน้าตาถือว่าไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะ แต่ว่าถือว่ามีแปลกๆมาอยู่สัก หนึ่งถึงสอง คนเหมือนกันครับ ต้องยอมรับนะ อย่างแรกเลยนะครับผม ตอนแรกเนี่ยมีคาดคาด มีแบบเหมือนจะมีหลุดๆมาว่าอาจจะมีลินการ์ดนะครับผม แต่พอมาดูจริงๆแล้วไม่มีลินการ์ดนะครับ กลายมาเป็นโทมัสซูเชกนะครับผมที่ร่วมทีมกับลินการ์ด แล้วก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกับลินการ์ดนะครับ แล้วก็แพทริกแบมฟอร์ดนะที่เอาจริงๆเนี่ยเขาดูเป็นกองหน้าที่ดูยิงเยอะนะ คือจำนวนลูกประตูเนี่ยที่เขาทำได้กับลีดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ แต่ว่าพอมานั่งดูเกมของเขาผมว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเขาจะเป็นสไตล์แฮร์รี่เคนที่แฮร์รี่เคนเวอร์ชันเด็กอะประมาณนั้นนะครับ แต่เขาอายุไม่น้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีโฟฟาน่านะ ที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกในอนาคตนะครับผม ส่วนลุคชอครับไม่ประหลาดใจเพราะว่าในซีซั่นนี้เขาถือว่ากลับมาฟื้นคืนชีพเลยนะครับ ผมเห็นลุคชอครั้งเนี่ยครั้งสุดท้ายคือตอนก่อนผ่าตัดหัวเข่านะครับ ตั้งแต่ตอนที่กำลังย้ายมาตอนอยู่กับแมนยูเลยนะ โรดี้ครับ ก็อันนี้ก็ ตามมาตรฐานอยู่แล้วเจ้าคันเซโลนะครับเมสันเมาส์อีคายกุนโดกันนะครับมาคัสแรดฟอร์ดเจมี่วาร์ดี้แอนเดอร์สันนะครับรูเบนดิอาสอันนี้ถือว่าเป็น key man สำคัญนะครับซอนฮึงมินเควินเดอบรอยโมฮัมเหม็ดซาร่าบรูโน่ฟ r นันเดสแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับโดยส่วนตัวผมว่า คนที่น่าเสียดายนะผมว่าซาดิโอมาเน่ไม่ติด นะครับอันนี้ถือว่าน่าเสียดายนะครับแล้วก็กุนอาเกโรนะครับที่ช่วงซีซั่นนี้เนี่ยถือว่าเจ็บเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีโอกาสนะครับที่จะได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับผม เอ่อปีปีแอร์ออมลิกออมาเบยองนะครับผมก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่า โดยทั่วไปแล้วนะผมว่าแต่ละคนนะครับที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ผมว่าเหมาะสมทุกคนผมติดอยู่แค่คนเดียวจริงๆนะก็คือแพทริกแบมฟอร์ดแต่ก็นั่นแหละครับนี่คือคะแนนเสียงนะ ของแฟนบอลนะครับทั่วโลกผมต้องใช้คำว่าทั่วโลกนะที่เล่นเกมฟีฟ่านะครับโหวตมาในภาคหลักนะครับเมสันเมาส์นี่ก็ เริ่มละเริ่มเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะครับถือว่าใช้ได้เลย นะครับคันเซโลดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยขึ้นมาโดดเด่นเลยนะครับผม ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรจะตำหนิฮะผมตอนนี้ผมสนใจนะผมสนใจอยู่สองตัวนั่นก็คือสองตัวใหม่นี่แหละครับวิกเตอร์โฟฟาน่าครับแล้วก็โทมัสซูเชกผมอยากรู้ว่า stat จะเป็นยังไงแต่วิกเตอร์โฟฟาน่านะเป็นกองหลังที่สูงนะครับอาจจะไม่ได้หนาแต่ว่าสูงใหญ่มีความเร็วนะครับผมเล่นเกมรับดีนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูรูเบนดิอาสน่าสนใจมากๆนะครับ stat ก็น่าจะดีถ้า stat ดีผมบอกเลยว่าดีไม่ดีเนี่ยจะมาแทนฟานไดเออแล้วฟานไดอีกคนหนึ่งครับที่ไม่ได้ติด นะครับผมมาใน Team of the Season แฮร์รี่แม็กควายก็ไม่ติดแต่ก็อย่างที่บอกนี่คือคะแนน top สิบห้าผมนับก่อนอันนี้สิบสองใช่ไหม อ่ะแถวบนหกแถวล่างหก สิบสอง สิบสองอันนี้สิบเจ็ดคนเองนะครับผมมีแค่สิบเจ็ดคนนะฮะ ก็ต่อมาครับ อีกหนึ่งลีกที่ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเป็นใครบ้างนะครับนั่นก็คือ นี่ฮะลาลิก้านั่นเองนะครับผมว่า คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะมีแค่แปลกหน้านิดๆหน่อยๆนะครับนี่ อ่าอันเดรสันอีซักนะครับตอนนี้ผมผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเยอะมากนะครับเดี๋ยวค่อยๆเล่ากันแล้วก็เจราร์ดโมเรโนแล้วตัวนี้โอเคอยู่ คาราโซเนี่ยโอเคยานิสกาลาสโกเนี่ยกาลาสโกนะครับไม่ใช่คาราโซกาลาสโก ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แต่นี่ที่สเปนเขาอ่านนะชื่อชื่อจริงๆที่เขาอ่านอาจจะอ่านอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าที่สเปนเนี่ย ตัว C ก็อ่านเป็นออกเป็นกอไก่นะครับกาลาสโก นะครับผมอ่ะต้องรอดูเรโนเมสซี่นะครับเบนเซม่าหลุยส์ ซัวเรสดานโอบรัก ราฟาเอลวาลานนะครับผมแฟรงกี้เดยองคาเซมิโลนะฮะจอร์ดี้อัลบาเจอราร์ดโมเรโนนะครับมาโกสยอเรนเต้นะครับยานิกกาลาสโกนะครับ นาบีเฟคีเคซุสนาบาสลูคัสบาสเกตนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ดีผมบอกเลยสองตัวนี้มี detail เยอะมากนะครับ ชองคุนเดอร์เนี่ยเนี่ยเป็นคนฝรั่งเศสนะแล้วก็คนนี้เป็นอันเดอร์สันอีซักนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆกันไปแล้วกันตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าดีทั้งคู่นะครับอ่ะ เล่าก่อนผมเล่าก่อนว่าคนเนี้ยไอเด็กคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยขวาล่างสุดเนี่ยอันเดอร์สันอีซักเนี่ยผมไปพาไปดูกัน นะครับ นี่คนนี้อเล็กซานเดอร์ไอซักนะครับอีซักนะอีซักถูกแล้วอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ผมไม่ผมชอบอ้าง <laughs> อ้างอิงเกม Football Manager เพราะว่าผมบอกมาตลอดว่าเขาเป็นมันเป็นเกมที่ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างยึดถือได้มากที่สุด เชื่อได้มากที่สุดเกมหนึ่ง เลยนะครับสำหรับ Football Manager นะ อันนี้น่าจะยังตอนเด็กไป อ่ะดูแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วผมบอกเลยว่าดูแค่ตรงนี้ก็รู้เรื่องละ รู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วนะครับสำหรับคนนี้ อ่าภาพหาย อ่าเวรกรรมนะครับผม อิซักอ่าเอาเป็นว่าดูตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า เขาเกิดปี เก้าเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็แค่ประมาณสัก ยี่สิบสอง ปีเอง นะครับผมคนนี้ดังมานานละดังตั้งแต่ตอนปีแบบตั้งแต่เขาอายุ สิบห้า สิบหก นะครับเพราะว่า ลองดูส่วนสูงครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมเขาถูกเปรียบเทียบกับสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับเพราะว่าด้วยรูปร่างนะครับสไตล์การเล่นแต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าด้วย สไตล์การเล่นนะครับผมของอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยไม่ได้โดดเด่นเท่าอิบราฮิโมวิชแต่ว่า เป็นกองหน้าที่ศักยภาพทางด้านร่างกายเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับนี่คือเด็กอายุ สิบเก้า นะผมบอกก่อนว่าเด็กอายุ สิบเก้า ที่ stat ขนาดนี้เนี่ย มันก็มีแค่ wonderkid นะครับแล้วก็ถือว่าโหดมากนี่สูงสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนี่การเล่นความเร็วความเร็วสูงสุดแล้วก็การกระโดดเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับยอดเยี่ยมแล้วนะครับสำหรับเด็กอายุแค่ สิบเก้า นะฮะแล้วถ้าคิดดูปัจจุบันเนี่ยผม ผมลองหาปีปัจจุบันให้ดูกัน อันนี้มันน้อยไปอีกนะฮะ คือผมว่าปัจจุบันน่ะน่าจะเป็นอะไรที่ดีแบบดีอ่ะ ดีเลยอ่ะนะครับ ถ้าไม่มีต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะ จะมีไหม ฟึบ อ่านี่ครับอันนี้คือใกล้เคียงที่สุดละนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับความเร็วความแข็งแกร่งนะนี่เป็นกองหน้าที่มี vision นะครับแล้วก็ off the ball ดีมากทักษะก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า ยอดเยี่ยมเลยนะจุดอ่อนเนี่ยมีแค่ยิงไกลไม่ค่อยดีนะครับจุดแข็งเนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับลาลิก้ามากแล้วก็สามารถ พัฒนาขึ้นได้อีกในอนาคตนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันติดทีมชาติแล้วนะครับมีประสบการณ์การเล่นทีมชาติเนี่ย เกือบเกือบจะยี่สิบนัดแต่ตอนนี้มันอัปเดตมาสิบสองนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเกือบยี่สิบนัดนะครับ Has excellent off the ball movement and will catch defense out of position often นะครับอันนี้ก็คือการหาตำแหน่งนะครับแล้วก็พากองหลังเนี่ยหลุดตำแหน่งได้ดีนะครับ Very pacey and can leave defense flat foot นะครับอันนี้คือ pacey เนี่ยคือความเร็วนะครับแล้วก็ can leave defense flat foot ก็คือสามารถวิ่งฉีกกองหลังได้ ด้วยความเร็วของเขานะครับ อันนี้ถ้าแปลกันง่ายๆนะครับ และนี่คือค่าพลังในแบบตอนเขาอายุ สามสิบ นะ บอกเลยว่าของจริงนะฮะ อาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังมาก แต่ก็ต้องบอกว่าในขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ก็นี่ฮะผมถึงบอกว่าคนนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ว่าที่ติดเข้ามาจะเป็นขนาดแล้ว คนนี้อีกคนหนึ่งฮะ คนคูนเด้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมเรียนฝรั่งเศสมาก็นี่แต่ว่า ผมไม่ค่อยเจอคนชื่ออ่าเป็นว่าชองคูนเด้แล้วกันอ่ะชองคูนเด้ตัวนี้เนี่ย ใน Football Manager บอกเขาว่าเขาจะเป็น new ลามอสนะครับ ส่วนสูงเนี่ยไม่เยอะนะครับ แต่ว่าความเร็วโคตรเยอะ เป็นกองหลังที่ความเร็วพอกับดาโยอุปาเมกาโน่ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าพอเข้ามาในเกมจริงเนี่ย stat เขาจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวผมลอง search ให้ดูหน่อย นะครับ ชอง นี่อ่ะ ผมบอกเลยนะว่าของจริงจัดๆเลยนะคนนี้ มันอายุเท่าไหร่ตอนนี้ อันนี้มันยังไม่เวอร์ครับ มันยังแบบมันยังเป็นเด็กอะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าพลังมันจะไม่ได้อลังการขนาดนั้นฮะ อ่ะเนี่ยแต่ให้มาดูดูกราฟตรงนี้แล้วกัน ให้มาดูกราฟขำๆก่อนบอกเลยนะครับว่าสภาพร่างกายคือยอดเยี่ยมมาก นะครับผมแล้วเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับเล่นเกมรับดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเป็นอีกสองคนที่น่าจับตามองนะฮะไม่เฉพาะ FIFA Online สี่ นะครับไม่เฉพาะเกมนี้เกมอื่นๆในเอ่อ FIFA ที่เราเล่นกันกามาเวนก้าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าเกิดลีกเอิงประกาศมาแล้วนะกามาเวนก้าจะติดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของสองลีกที่ประกาศออกมาแล้วใน FIFA Online สี่ นะครับผมก็น่าสนใจนะว่าถ้า ถ้าประกาศออกมาครบแล้วนะครับจะมีใครติดบ้างแล้วก็ต้องรอดูจริงจริงอีกนะครับว่า stat จริงๆที่ออกมาให้เล่นกันเนี่ย stat ประมาณเท่าไหร่นะครับผมอ่ะวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ